มากับกบติดปีก สามจุดสาม เหมือนเดิมครับ ขั้นก็เวทแปดขีดสิบเจ็ดแต่ว่าอ่อนครับประมาณหกสิบห้าเวทจริงๆสายปีสองครับลองดูครับ ล่มล่มกะล่มเขากองครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
จมเอาปากเอาเงี้ยปากไปเบิ่งว่าใครมาขอเงี้ยก็เบิ่งไว้นะครับคือจะขอไม่ใช่ ปากโอ้ยนะครับ
ติดปีก สามจุดสาม สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ มากับกบติดปีก สามจุดสาม เหมือนเดิมครับแต่ว่าสายหนาผมหยันเปื่อยอยู่ครับ เดี๋ยวจะกลับไปเอาเฟซแชทอยู่บ้านนะ กับกีเหลืองคู่ใจ ขั้นก็เวทแปดขีดสิบเจ็ดแต่ว่าอ่อนครับประมาณหกสิบห้าเวทจริงๆสายปีสองครับลองดูครับ ล่มล่มกะล่มเขากองครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ซื้อพวกกบติดปีกกับไอ้ซูเปอร์ เจ็ด เค จะ มีรางวัลนะลุ้นรับรางวัลครับสติกเกอร์ทอง เราไปหาซื้อกันได้ครับ โอ้ทางลงเป็นแสนเหมือนกันทางลง แสนโพด โอ้ ลองไม้เลยครับน้ำเพราะท่านเอาเขาอยู่ โอ้แค่ท้องหลอง เป็นโอกาสเฮิร์นคืนแล้วครับทีนี้ น้องหลวงแท้ๆ เกือบหวงสื่อ
น้องนี่ มุ้ยปลาแล้วครับเนาะมาตีเดี๋ยวดูสิเนาะ เนาะปลาไก่ผมก็รุดสองตัวเนาะฮะไปสิสปอนเซอร์ขั้นผมก็ อะไรเนาะครับเนาะ ไก่เริ่มรุดชิมดแล้วแน่แล้วเนาะครับเนาะ โดนนะได้ครับเนาะ ว่าสปอนผมเลยบอกครับ เนาะลมก็สิแรงๆแน่นิดหน่อยพัดผมเกือบ บ่น้อยนะครับ เกือบปลิวไปลำลมนะครับ น้ำ น้ำกับโอ้โหซ้ำเกาหรือจังไรเนาะวันนี้มาตีโดนตีกับสวนลมเนาะครับเนาะ เงียบเงียบผมก็จะอยู่ใส่เนาะครับเนาะ เนี่ยมือเห็นเงียครับตอนนี้ โอ้หยุดไปของใหม่ครับ ลมพัดเนาะครับเนาะ ไม่รถเขาเนาะครับเนาะนี่เนาะ ได้ครับ อาก็ดีจะกินบ่กินนะมานี่เอ้ย แต่มื้อนั้นก็ได้ไปอยู่ได้แล้วเนาะครับเนาะ เนาะแต่ก็โดนแต่ได้แล้วครับเนาะ ไปครับเตรียมเก่า เนาะผมนึกว่าตีอยู่ทะเลอันดามันเนาะตอนนี้เนาะครับเนาะ
มีปลาบ่ขับไม้นี่
มาหาคนหลังครับมาหาคอยเงียก็เนาะ มันบ่ครับน่ะ โอ้เนาะครับเนาะก็สิมาตีตาลุ่มเนาะครับเนาะ
โอ้ยมันเกี่ยวกับตาบ่ตาเนาะ
ผมจมอยู่ครับเนาะ
เอาเหี้ยไม่เดียว
เสียบ่โดนครับไม่เดียว
น้องน้องเลยครับนี่เสาไฟ
โอ้ตามมาครับเนาะ
ใส่ได้อยู่ได้บ่
ตามมาเอาครับ เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะเนาะครับเนาะเนาะ เนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ สามขีดเนาะครับเนาะ
ที่ยาเกียรติ
เนาะครับเนาะตีไปกินมากินเสื้อเนาะครับเนาะ
จริง
ปดเนี่ยครับเนาะ ผมจะเอาทางไปใช้น้ำเนาะครับเนาะ ก็ได้มาเบาเนี่ยตัวเนาะครับเนาะ ทุกคนคงอยากรู้บ่ครับว่า แถวนี้มีคนตกปลาหลายบ่ นี่นะครับ หลักฐาน ปี น่าจะพี่หนึ่งพี่สอง มันหนาแม่นพี่สามนะ นี่ครับพี่ไพ่นี่ ของใครนี่ นี่ เนาะ ไหนพี่หนึ่งมั้ง เนาะครับเนาะผมกับพอหลักฐานเนาะครับเนาะเฮียปอมเนาะ สายพีอีเนาะครับเนาะ โอ้ยบ่กินเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องว่องไป เขาก็สิมีหม่องมาตีหม่องมันขยำน้ำใส่ของเฮียปอม เนาะครับเนาะหม่องนี้แล้วเนาะครับเนาะ ก็สิค่อยๆย่องย่อง กับเวียงเงียไปครับเนาะเนาะ
โดนแน่นอน เหลื่อมตาเว้ย
ตีตี
ว่านะ เหลื่อมตาผมสูบไม่ได้ใหม่เดียว ไปคนอย่างฉันมันจะไป โอ้ยระวังต้นไม้ดอน
มีแต่คนโง่นั่นตีขึ้น
ถามด้วยถามคนโง่เลย ตีทางหนึ่งไปทางหนึ่งวะ
อืม
เนี่ยเด็กเด็กขึ้นต้นไม้เห็นหมดเลย <laughs> ว่าตัว นี่ขึ้นยี่หรอก เล่นดี ก็บุกงัดเลย บริต่างกล่องเลยนะครับ สิบปี สามจุดสาม มินเบิ่มเลยตัวนี้ มีในแต่ป่ามันแต่มันเป็นจะมีป่าอยู่
เป็นนี่มีไซโลบ่ด้วย
เนี่ยแต่ว่ามันบ่เคยได้เสือบ่เคยติดตามจ้ะ นี่ดู
ถือแล้วเนาะดึงไปโหลด มันยังมาบ่ถือ ความแมงก็หือเบ็ดผีกแมงความปลาเบ็ดบ่ผี
เนี่ยนะ
ปาด ปลาแค่ที่มุนน่ะ
มึงบอกกบติดปีกไงวะ
ปุ่นน่ะ
ไว้แนวนะ
โอ้ มันมาในนี่ไอ้
มาจะได้ใส่โลกหลายตัวแล้วหลายตัวตัวนี้ แต่ก็อยู่โดนแห้งตัวนี้ มันพันหาง
เบิ่งปากเดียวครับเนี่ยผมใส่นะ ปันสีมาคอยเงียบ่มีครับ นี่เบิ่งเงียที่ใส่นี่ เบิ่งปากนี่ เห็นหน้าแล้วบ่ต้องขอเด้อครับบ่มี แต่จะลำพังสิใส่ยังบ่มีอยู่ครับ
โอ้โห
พอถึงต้องตัดลงแล้วเพราะว่าเขาจม
เนี่ย
จมเอาปากเอาเหี้ยปากให้เบิ่งว่าใครจะมาขอเหี้ยก็เบิ่งไว้นะครับกูจะฟ้องใส่ ปากเป็นหมูบ่ได้ครับ
เตรียมอยู่
ปากเป็นหมูบ่ได้ครับ
เตรียมอยู่
กำลังสิ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยก่อน ครับ ติดปีกสามจุดสาม
ผมสิมารีวิวรถเฮียป้อม'ฟิชชิ่งนะ รถคันนี้ก็มากเนาะครับเนาะร้อยสิบ ลูกกะลูกเดิมเนาะครับเนาะ ลูกเดิมสภาพกะเดิมๆครับ หันขาบูออกนอกครับซื่อๆลูกเดิมๆครับเบิ่งพอที่มา การขี่เนาะครับเนาะ กะบ่แข็งเลยนะครับ เดินหอบกะ แล้วผมจะให้ฟังเดินหอบนะครับ นี่ครับเดินหอบ ลูกน้อยครับหาชิปมินสปาร์คลูกเดิมๆนะจะหาสองครับแต่ขั้นนี้หาสิบมิลนะ ลูกของร้อยสิบ บ่แรงครับ ขี่ ขี่บ่ได้ขี่บ่ดีครับมันขาด ขาดมันเบิดครับขาดมันสามก่อนหนึ่งครับ ผมจะให้เบื้องการขี่รถนะครับ อย่าไปถนอมมันขับรถ ร้อยครับ ร้อยเลยครับรถคันนี้มันแรงครับ นะครับถาเงียบปอบ มาครับ บอกเลยครับลูกเดิมครับ แค่งัดหนาลอยซื้อนะครับ บ่แหละ ลองมาแลนดูครับ พอกัดดันดากเลยนะครับคันนี้ ฝากไม่คิด
ครับผมพอแล้วครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็สี่โมงสามสิบเอ็ด ประมาณตกปลาวันนี้สองสามชั่วโมงครับกินยากผมบอกเลยผมยำถูกไม้นะ จะสุดน้องครับแต่ละไม้ที่ผมบอกกันแล้วคนตกหลาย ปลาก็บอกให้กัดติดปีกก็ได้ผลงานอยู่ครับสองแต้ม พอหลอดแถวนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ